ยังอยู่ที่วัดคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นวัดมะสงนะฮะที่จังหวัดนนทบุรีครับเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ยาเสพติดแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่าโจรไม่กลัวบาปย่องเข้าไปในวัดแห่งนี้ครับไปเอาเงินจากตู้บริจาคชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้ ไม่กลัวบาปเลยครับและที่สำคัญละแวกนี้ไม่ใช่แค่ที่วัดครับแม้แต่โรงเรียน ยังโดนไปด้วยครับนี่กล้องวงจรปิดภายในวัดมะสงที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับจากภาพจะเห็นได้ชัดเจนครับชายคนนี้สวมใส่หน้ากากอนามัยครับเดินเข้ามาภายในวัดด้อมด้อมมองมองแล้วพุ่งตรงไปที่อาคารคล้ายคลึงวิวิตาคารครับเข้าไปยกตู้บริจาคตู้นี้เนี่ยเป็นตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟครับยกลงมาวางลงกับพื้นทุบกระจกให้แตกครับ หลังจากนั้นหยิบเงินที่อยู่ในตู้ไปครับคาดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสัก หนึ่งพัน บาทแล้วจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป โอ้โหแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นโจรก่อเหตุแล้วเนี่ยต้องใช้คำว่าอุกอาจก็ว่าได้
ค่ะ
พอทุบลงมาอ่ะพอยกลงมาแล้วทุบกระจกให้แตกอีกนะฮะ ทางเจ้าอาวาสวัดมะสงเนี่ยท่านบอกว่าเหตุการณ์นี้ครับตามคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วช่วงเวลาครับคุณผู้ชมครับพี่บ๊อบครับคุณกุ๊กครับ
ครับ
ค่ะ
บ่ายสองโมงครึ่ง
อืม
เฮ้ย
กลางวัน
กลาง
โอ้
แสกๆครับ
วัน
โห
กลางวันแสกๆเข้าไปก่อเหตุคนร้ายเนี่ยเข้ามาดูลาดเลาครับที่ตู้บริจาคในวัดมีอยู่หลายจุดนะครับแต่มีพระสงฆ์และมีผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ครับทำให้ไม่สามารถที่จะลงมือก่อเหตุได้จนสุดท้ายตัดสินใจ ไปในตัวอาคารอาคารคล้ายคลึงวิวิตาคารเนี่ยครับในอาคารเนี่ยไม่ค่อยมีผู้คนครับก็เลยตัดสินใจก่อเหตุทุบตู้ขโมยเงินไปครับ
อืม
ตอนนั้นมีผู้ที่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ในนี้อยู่หนึ่งคน
ค่ะ
อ่าก็มานั่งรอนั่งเฝ้ารอจังหวะเวลา
อืม
แล้วก็ค่อยๆยกตู้เนี่ยหลบซ่อนไว้
ค่ะ ค่ะ
พอถึงเวลาไม่มีคนปุ๊บก็เอาไปทุบไว้ข้างหลัง หลังกุฏิเนี่ย
เนี่ยท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าไม่ใช่แค่ตู้บริจาคจุดนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
ที่โดนคนร้ายเข้ามาลักขโมยไปเพราะว่าโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆกับวัดอีกสี่แห่ง
ค่ะ
สี่โรงเรียน
อืม
ถูกขโมยเงินบริจาคเหมือนกันครับโดนไปเมื่อช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานี่เองเท่ากับว่าโอ้โหคนร้ายเนี่ยก่อเหตุถี่เลยในพื้นที่ อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยเพิ่มความเข้มงวดหน่อยเข้ามาตรวจตราเข้ามาเฝ้าระวังอย่างวัดเนี่ยเป็นสถานที่เปิดบุคคลภายนอกเนี่ยสามารถเข้าออกได้ปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
อาจจะต้องเพิ่มเรื่องของกล้องวงจรปิดแล้วก็จุดที่ตั้งตู้บริจาคให้อยู่ในจุดที่สามารถมองเห็นได้ง่ายเพราะว่าตอนแรกอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเข้ามาเนี่ยอยู่ในพื้นที่นอกอาคาร
ค่ะ อื
มาด้อมๆมองๆและเอาคนพลุกพล่าน
ม
ไม่กล้าเอา
ค่ะ
ก็เลยไม่ทำ
เออ
ไปทำในตัวอาคาร
อ๋อ
เออ
ตอนนั้นไม่มีคนอยู่
ครับ
อืม
โอ้โหก่อเหตุกลางวันแสกๆ
จริง ๆ นะ ติดไว้ที่ตู้บริจาคเลย มีกล้องวงจรปิดจับภาพอยู่
อืม
อ่ะ
กล้าไหมอย่างนั้น
จะกล้าเอาไหม
เออ
เออ นะ
หรือจะติดว่าตู้นี้คือกล้องวงจรปิดดี
เอางั้น
หลอกโจรไปเลย
<laughs> อยู่ที่ตู้เลยนะ เออ